มาดูกันดีกว่า เก้า พลังผลปีศาจนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีซนะครับโดยจะเอาทั้งหมด สาม สายเลยสายละ สาม ผลปีศาจจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย ก็แน่นอนแหละครับว่าผมนั้นนะครับได้ทำคลิปไปเกี่ยวกับพลังผลปีศาจตำนานหายากในเรื่องวันพีชซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นพลังผลปีศาจสายโซออนนะครับเนื่องจากว่ามันมีการระบุหรือว่าดีกรีไว้ชัดเจนว่าพลังผลปีศาจพวกนี้หายากนะครับแต่โอเคเพื่อความเท่าเทียมกันนะครับเราเนี่ยก็น่าจะเป็นการจัดอันดับนะครับของผลปีศาจในทุกๆสายเลยวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาทำนะครับสำหรับพลังผลปีศาจที่ดีที่สุดนะครับในเรื่องวันพีชนะครับของแต่ละสายซึ่งมันก็จะมีทั้งหมดสามสายใช่ไหมแล้วก็คัดเด่นๆมาเลยนะครับอย่างละสามนะครับจึงทำให้คลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดเก้าพลังผลปีศาจมาดูกันดีกว่านะครับว่าพลังผลปีศาจสุดแข็งแกร่งในวันพีชนะครับในความคิดของผมนั้นจะมีอะไรกันบ้างนะครับเราจะไล่เรียงกันไปนะครับแต่ละสายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพารามิเซียโซออนและก็โรเกียแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นเราไปเริ่มนะครับที่สายโซออนกันก่อนเลยดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้กระแสโซออนเนี่ยก็คงจะมาแรงสุดๆแล้วเราไปเริ่มที่พลังผลปีศาจแรกนะครับของลูฟี่หมวกฟางกันเลยดีกว่าอย่างพลังผลปีศาจสายโซออนผลฮิโตฮิโตสายพันธุ์โมเดลนิกะนะครับสุดยอดพลังผลปีศาจโคตรเทพทรูนะครับในปัจจุบันนี้เป็นพลังผลปีศาจที่แท้จริงของลูฟี่นะครับหลังจากที่เข้าใจผิดกันมานะครับกว่า ยี่สิบ ปีสำหรับแฟนคลับวันพีชซึ่งแน่นอนพลังผลปีศาจนี้นะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างนะครับจากพลังผลปีศาจนะครับอย่างที่สักเท่าไหร่เพียงแค่ว่านะครับปัจจุบันนี้ร่างกายนะครับของผู้ใช้หรือร่างกายของนิกะที่เป็นโมเดลของลูฟี่นั้นก็คือจะสามารถยืดหยุ่นร่างกายตนเองไปได้นะครับตามจินตนาการที่เขาต้องการเมื่อพลังผลปีศาจตื่นขึ้นนะครับมันก็เลยจะคล้ายคลึงกับยางซึ่งถือได้ว่าเป็นพลังผลปีศาจหนึ่งผลนะครับที่เทพมากๆในเรื่องวันพีชเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่ไม่เคยตื่นขึ้นมาเลยกว่า แปดร้อย ปีเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นหวาดกลัวและพยายามที่จะครอบครองมันมาให้ได้เสมอเลยนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำได้ซึ่งพลังผลปีศาจนี้นอกจากร่างกายยืดหยุ่นนะครับและสามารถทำได้ตามจินตนาการที่พี่แกนั้นอยากจะทำแล้วยังมีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องไฟอีกนะครับก็คือเกี่ยวกับเทพพระอาทิตย์นี่แหละซึ่งส่วนนี้นะครับก็เป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญในการใช้ในการโจมตีของเขาจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่พลังผลปีศาจนี้จะถูกจัดอันดับนะครับอยู่ในสุดยอดพลังผลปีศาจสายโซออนในเรื่องวันพีชนะครับจึงทำให้พลังผลปีศาจนี้นะครับติด top three แน่นอนนะครับสำหรับพลังผลปีศาจนะครับสายโซออนในเรื่องวันพีชมาต่อที่พลังผลปีศาจที่สองของสายโซออนนะครับอย่างผลอุโออุโอนะครับผลปลาอีกหนึ่งพลังผลปีศาจสายพันธุ์มายานะครับโมเดลมังกรเซริวนะครับซึ่งแน่นอนผู้ครอบครองก็คือเป็นไคโดนั่นเองนะครับซึ่งไอพลังผลปีศาจนี้นับได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่โคตรจะเทพเลยละในเรื่องวันพีชนะครับปลาที่สามารถเป็นมังกรได้ ซึ่งมังกรเซริวของไคโดนั้นนะครับสามารถควบคุมลมฟ้าอากาศได้นะครับและสามารถเคลื่อนตัวนะครับอยู่เหนืออากาศได้นะครับมันจะคล้ายๆกับบินใช่ไหมแต่จริงๆแล้วพี่แกนั้นสามารถสร้างก้อนเมฆมาได้แล้วก็จับเมฆนะครับในการไปที่นู่นที่นี่ก็เลยเหมือนบินได้นะครับและความสามารถหลักๆนอกจากร่างกายที่ถึกอึดทนนะครับมากกว่าปกติแล้วยังสามารถสร้างการโจมตีนะครับในหลายรูปแบบได้นะครับที่เราเห็นหลักๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการโจมตีด้วยไฟการโจมตีด้วยลมหรือสายฟ้านะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วแต่เป็นรูปแบบการโจมตีที่โคตรจะรุนแรงเลยนะครับและเห็นว่าไคโดนั้นถึกมากๆโดนโจมตีเท่าไหร่นะครับก็ไม่ล้มนะครับด้วยความสามารถพลังผลปีศาจนะครับที่มันถึกอึดทนมากกว่าปกติและมีพละกำลังที่มันมากนะครับจึงนับได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่มันแข็งแกร่งที่สุด top three เลยแหละครับสำหรับพลังผลปีศาจนะครับในสายโซออนมาต่อที่พลังผลปีศาจที่สามนะครับในสายโซออนนะครับก็คือผลโทริโทริโมเดลนกฟีนิกซ์ของมัลโก้แน่นอนแหละครับว่าหากจะพูดถึงพลังผลปีศาจสักผลหนึ่งนะครับที่มีความสมดุลสุดๆเลยนะครับเรื่องการโจมตีการตั้งรับการป้องกันหรือมีความสามารถในการก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่ได้นะครับผลปีศาจของมัลโก้นั้นเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่ค่อนข้างครบครันและก็ออาราวสุดๆอีกทั้งมัลโก้นั้นนะครับยังมีความสามารถนะครับด้วยความที่ว่าเปลวเพลิงของเขานั้นเป็นเปลวเพลิงสีฟ้านะครับจึงทำให้เป็นเปลวเพลิงที่แข็งแกร่งมากที่สุดการโจมตีของเขานั้นไม่ธรรมดาและยังมีพลังในการรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นตนเองหรือว่าผู้อื่นจึงนับได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ top three เลยล่ะสำหรับพลังผลปีศาจสายโซออนในเรื่องวันพีซที่ควรค่าแก่การหามาเลยนะครับเห็นได้ชัดจากการที่เขานั้นรอดตายในหลายๆ ครั้งหรือเป็นส่วนสำคัญในการต่อสู้ด้วยพลังผลปีศาจของเขานะครับของมัลโก้นกฟีนิกซ์โอเคครับมาต่อที่สายต่อไปกันดีกว่านะครับสำหรับสายพารามีเซียนะครับซึ่งแน่นอนสายนี้นะครับเป็นหนึ่งสายที่เราคุ้นเคยกันดีซึ่งสายนี้นะครับพลังผลปีศาจค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เลือกยากสุดๆเลยนะครับแต่โอเควันนี้ผมจะคัดมานะครับที่เด่นๆและกันสำหรับเริ่มต้นที่ผลปีศาจแรกนะครับก็คือผลสั่นสะเทือนหรือผลกุระกุระนั่นแหละครับอีกหนึ่งพลังผลปีศาจที่สุดยอดมากๆในเรื่องวันพีซนะครับอดีตเคยเป็นพลังผลปีศาจของหนวดขาวหนึ่งในสี่จักรพรรดิปัจจุบันนี้ก็เป็นพลังผลปีศาจของหนวดดำนะครับหนึ่งในสี่จักรพรรดิด้วยเช่นกันสำหรับผลกุระกุระหรือผลสั่นสะเทือนนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชที่สามารถนะครับพลิกเกาะทั้งเกาะเลยก็ได้นะครับด้วยความสามารถนะครับที่สามารถสร้างความสั่นไหวนะครับเกาะทั้งเกาะนั้นนะครับแทบจะแยกออกจากกันเลยนะครับเมื่อถูกพลังนี้หรือแม้กระทั่งนะครับการโจมตีที่รุนแรงนะครับเปรียบเสมือนแผ่นดินไหวหรือจะสามารถนะครับสร้างนะครับเป็นสึนามิมาเลยก็ได้นะหากใครทราบกันดีแหละครับว่าถ้ามีแผ่นดินไหวรุนแรงนะครับเกิดขึ้นที่ท้องทะเลมันจะเกิดเป็นสึนามินะครับจึงทำให้พลังผลปีศาจนี้นับได้ว่าเป็นสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องเลยนะครับด้วยความแข็งแกร่งด้านการโจมตีที่สามารถโจมตีได้ค่อนข้างกว้างไกลนะครับหรือระบุตัวตนนะครับก็แข็งแกร่งนะครับเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่ถามว่าถ้าหากไม่มีฮาคิแล้วจะมีพลังผลปีศาจสักผลที่เป็นการโจมตีที่โคตรจะรุนแรงผลนี้นะครับเป็นหนึ่งผลเลยนะครับที่น่าสนใจสุดๆมาต่อที่พลังผลปีศาจที่สองนะครับของสายพารามิเซียอย่างผลโซรุโซรุนะครับพลังผลปีศาจนะครับที่สามารถจัดการตัดแต่งยกย้ายวิญญาณของสิ่งมีชีวิตได้ ซึ่งเป็นพลังผลปีศาจของแม่ใหญ่บิ๊กมัมนั่นเองนะครับซึ่งพลังผลปีศาจนี้ค่อนข้างเทพเลย สามารถสร้างเป็น homie นะครับก็คือดึงวิญญาณของคนนู้นมาแล้วก็สร้างเป็น homie นะครับในการเป็นลูกน้องของตนเองได้ หรือบิ๊กมัมนะครับยังมีไม้ตายก้นหีบของตนเองอีกนะครับสามารถนะครับดึงวิญญาณของคนอื่นมา และนะครับมาเพิ่มพลังให้กับตนเองนะครับความสามารถหลากหลายมากๆสำหรับพลังผลปีศาจนี้ ซึ่งแน่นอนหากคนใช้แข็งแกร่งนะครับพลังผลปีศาจนี้ย่อมแข็งแกร่งขึ้นไปด้วยนะครับเพราะหากคนคนนึงเนี่ยกลัวนะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจนี้ก็จะถูกดูดกลืนนะครับอายุขัยของตนเองไปนะครับเป็นหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจสายพารามีเซียนะครับที่ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อย แต่หากรู้กลไกของพลังผลปีศาจนี้นะครับก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่โหดมากๆในเรื่องวันพีชมาต่อที่พลังผลปีศาจต่อไปสำหรับผลโอเปโอเปนะครับพลังผลผ่าตัดนะครับที่มีค่าตัวของพลังผลปีศาจนี้ถึง ห้าพัน ล้านเบรี ซึ่งพลังผลปีศาจนี้ค่อนข้างจะโคตรเทพเลยนะครับเพียงแค่นะครับผู้ใช้นั้นกาง room ออกมาอะไรต่างๆที่อยู่ภายใต้ room นี้นะครับก็คือจะเป็นเหมือนอาณาเขตของเขาเขาสามารถตัดแต่งผ่าตัดสิ่งต่างๆ สลับกันได้หมดเลยนะครับภายใต้อาณาเขตนี้ หรือถ้าพลังผลปีศาจตื่นขึ้นนะครับก็สามารถสร้างเป็นครูมนะครับมันจะคล้ายๆ room นะแต่เรียกว่าครูมนะครับในการเจาะจงตำแหน่งได้อย่างเช่น อยากจะไปผ่าตัดข้างในนะครับหรือทำอะไรข้างในคนคนนั้นก็สามารถเจาะจงไปได้เลย เป็นอีกหนึ่งความสามารถของพลังผลปีศาจนะครับที่มีความหลากหลายมากๆ มีความขี้โกงสูงนะครับความสามารถนี้หากผู้ใช้นะครับมีไอเดียนะครับหรือมันสมองนะครับในการคิดนะครับในการดัดแปลงต่างๆ จะถือได้ว่าเป็นหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจที่สามารถใช้จัดการศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าตนเองได้เลยล่ะ มาต่อที่พลังผลปีศาจต่อไปนะครับเรามาที่สายโรเกียกันบ้างดีกว่านะครับปกติสายโรเกียนั้นแข็งแกร่งมากๆ แต่นะครับมันก็ยากนะที่จะเลือกว่าพลังผลปีศาจสายโรเกียอันไหนนะครับที่เป็น top three เรื่องความแข็งแกร่ง แต่ถ้าพูดถึงพลังผลปีศาจแรกที่ผมว่าค่อนข้างแกร่งเลยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับผลพิกาพิกานะครับหรือว่าผลแสงของคิซารุนะครับสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชที่มีความเร็วสูงเลยนะครับด้วยความที่ว่าเป็นแสงไงมันจึงสามารถนะครับโจมตีได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือการตั้งรับนะครับสามารถหลบหลีกได้อย่างดีนะครับซึ่งแน่นอนนะครับหากคนต่อสู้เนี่ยไม่ได้มีฮาคิที่แข็งแกร่งนะครับไม่ใช่แค่ฮาคิเกราะนะต้องมีฮาคิสังเกตที่ดีด้วย ก็คงยากนะครับที่จะตั้งรับนะครับความสามารถนี้ไหวนะครับซึ่งพลังผลปีศาจนี้ยังสามารถสร้างแสงนะครับในการปล่อยเป็นคลื่นพลังก็ได้ หรือสร้างแสงนะครับในการมาเป็นอาวุธได้อีกนะครับค่อนข้างหลากหลายมีความเร็วสูง จึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกที่ผมจะเอาพลังผลปีศาจนี้นะครับมาติด top three นะครับในพลังผลปีศาจสายโรเกีย มาต่อที่พลังผลปีศาจต่อไปนะครับอย่างผลยามิยามิผลแห่งความมืดนะครับสุดยอดพลังผลปีศาจสายโรเกีย ถ้าหากดูผิวเผินนะครับนึกว่าพารามีเซียนะครับด้วยพลังผลปีศาจนี้นะครับเป็นพลังผลปีศาจที่ค่อนข้างแปลกจากชาวบ้านเขาโดยจะสามารถนะครับดูดทุกสิ่งทุกอย่างมาได้นะครับเปรียบเสมือนเป็นหลุมดำเลยประมาณนั้นนะครับและจะปล่อยสิ่งที่ดูดออกมาได้ด้วยและหากศัตรูโดนดูดไปนะครับความสามารถของคนคนนั้นนะครับก็จะหายไปนะครับในช่วงขณะหนึ่งนะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับสมมติอย่าง เอส อย่างเงี้ยก็คือถูกดูดไปใช่ไหมความสามารถในการใช้ไฟของเขานั้นก็จะหายไป นะครับจึงทำให้คนคนนั้นนะครับไม่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้นะครับนับได้ว่าเป็นพลังผลปีศาจที่ค่อนข้างโหดและขี้โกงมากๆในเรื่องวันพีชเป็นหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับที่เชื่อว่าทุกคนนั้นแทบจะเถียงไม่ได้เลยแหละครับว่าเป็นหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชที่โคตรจะน่ากลัวเลยละมาต่อที่พลังผลปีศาจสุดท้ายนะครับสำหรับผลมากุมากุหรือว่าผลแมกมานั่นเองนะครับสุดยอดพลังผลปีศาจของอาคาอินุที่อาจารย์โอดะเคยให้ดีกรีไว้แหละครับว่าถ้าพูดถึงพลังผลปีศาจนะครับที่มีการโจมตีรุนแรงที่สุดก็คือพลังผลปีศาจนี้นะครับสำหรับพลังผลปีศาจนี้โหดแน่นอนเป็นพลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับที่สามารถนะครับสร้างแมกมาในการโจมตีได้ซึ่งจะมีความแข็งแกร่งกว่าไฟนะหมายถึงในเรื่องวันพีชซึ่งความสามารถของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับเรื่องการโจมตีสามารถสร้างแมกมานะครับรอบตัวได้หรือสร้างแมกมาในการโจมตีอีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจนะครับซึ่งเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งบอสสำคัญเลยล่ะในเรื่องวันพีชสำหรับอาคาอินุผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกียนี้นะครับซึ่งอนาคตถ้ามีการเปิดเผยว่าพลังผลปีศาจนี้ตื่นจะต้องไปดูอีกทีแหละครับว่าตื่นในรูปแบบไหนแต่เชื่อว่าก็คงจะสร้างสภาพรอบตัวนะครับให้เป็นแมกมาจึงทำให้พลังผลปีศาจนี้นะครับถ้ามีดีกรีว่ามีการโจมตีรุนแรงมากที่สุดก็ควรจะติดอันดับนะครับสุดยอดพลังผลปีศาจในสายโรเกียในเรื่องวันพีชก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเก้าพลังผลปีศาจของทั้งสามสายนะครับในเรื่องวันพีชที่เป็นความคิดของผมนะที่คิดว่าแข็งแกร่งมากที่สุดซึ่งแน่นอนแต่ละคนนั้นก็มีความคิดเห็นของตนเองนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนผมทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้คิดว่าสามอันดับของสายไหนก็ได้เขียนมาเลยครับหรือนะครับจะแย้งข้อไหนก็สามารถเขียนมาได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็มีความคิดเห็นของตนเองนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนกันถ้าเหมือนกันคือเราเป็นหุ่นยนต์นะครับพวกเราไม่ได้เป็นหุ่นยนต์นะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปได้และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ